กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 วันที่ 9 มีนา 68 ครั้งที่ 65 ตอนที่ 1 ข้าพเจ้านายชัยรัตน์ จันทิกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร ธรรมเทศน์มนต์ต่างๆ ธรรมบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอริยพยัญชนะ ในบทสวดนั้นเถิด บทที่ 1 บทชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 2 บทบูชารัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ บทที่ 4 บทสวดนมสการคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมนคาถา Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo saraṇaṃ varaṃ, etena saccena me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike กิปเจกาคาถาบาลยามติระโตตาเมตาเสยราปิมาจาภะละวาปุริโสสัมมติราวาวหังปเตสเยอาสานิตาวาวาหังสวิเยนะอเวมะ เอเมวะสุทาเวสาสุเทวะสุอาราหิตาภควโตปุราโตปโรปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกามันตังอันตสุเอกวันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถัง อาภาสุเอกตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังกถังอาภาสีมายตโมภวะมติเทวกายาสมกตาอาคามติมังอตมยังมกิตาเยวะอวจิตาสังกติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังกถังอภาสิตลาภิกโวสมาสังสุจิตังอัตโนอุชุกามาสัสสุสสาริกาเทเนตติคาเทตวายทยานิเตระขันติปฏิทาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเทวตากิลังเชตวาปฏิคังติตากิลังโอกตมหิชาเตจาราติสุทาวิมาลาตกุมันตาตุนันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเยกิเจวุทังสรนังกตาเสนะเตกิสันติอภยายาปุยิวยา มหายามานุสังเดทังเกวยังวลีปุเตสติติอัตโขภควาภิกขุวมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวตตตุโลกะทาตุสุ เทวตานาสันติปตาโหติตถาคทังทัตนายาภิกขุสังจาปิเยปิเตภิกขเวเสสุมิตาทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตะปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสถาปีมหังเอไลเยปิเตภิกขเวอเปรติมานาปตาลังโขสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตังเอตมะยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเยตถาปีมหังราเยกาปิเตภิกขเวกยานานามิกิยากิสมิงภิกขเวทามยานังนามานิจิตมิกภิกขเวทามยานังนามานิตาสุดานังสาธุหังมนาสิกโตทาพิสามิเตธัมมวันโตภิเกภิกขวันโตปยาโสสุงภควันตาเอตามโวจา สิโลกามานุสสามิกถาภุมาทันติตาเยติตาวิกาปานังวิตตาตุธรรมาหิตังปุถุสีหาวาสนินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอตาธมานุสานุตาปรันตนานิวาอินโยปัจจาตเตเตายวเนกาปีละวัฏเว ตโตอามันตยิสตาโตเกรเนเรเตกยาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัปปะมะคุงตตวาวทนังเตตนังเตสัมปลา ปาตุลาหูหายานังอาวุธานัสนังคัมเปเตอรมะขุงทัสนังอัตาสังเกเรนตาเกเตอสานังอัตสุทาสุนังอปเกนะตุงทิตาสภาภุกาอาหุงจตาสพังอนิยายายาวะวะกิมาจักุมาตโต อมันตติสตาสวเกรเนเตเทวกยาวิกันตาเตวิชานาตาภิกขโว เยโหหังกิรมิสามิมหิวิโตตโหตตาอายาวะหาวากาปิละวัตวาอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติงวนัง อายาตตาเมอายาจขานันตปานิโตทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติงวนัง สาตากิหลังทิสาสายขานันตวานิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสัตสายขานันตวานิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติงวนังเวสสาวิสาปัจจตสายขานันตวานิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติงวนังกุมิโรราชาหิโกเวสุปัตสาวิสาสนังวิโยวิโยนัสสะตนังยขานางปิติปัปปายิรูปาสติกุมพิโรราชาไหโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมาทิสังราชาราชโสปสาสติสัพพะนาธิปติมหาราชายสันติโตปุตตาปิตตาภาโวอิทานา มามหาปลายทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกัมมุนังสมิติงวนัง ทักขินังจัตถิสังราชาวิรุณโหตัปปทาปติอุภาวนังอธิปติมหาราชาสันติโตปุตตาปิสระโรยทานามาปลายทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกัมมุนังสมิติงวนัง ปฏิมาจัตถิสังราชาวิรุณโขปสาปตินางนังอธิปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิตตาภะโวชนามาปลายทิมันโตยุติมันโตนะมันโตชสันติโนโมทามานาภิกัมมุนังสมิติงวนังอุตตรทิสังราชาวิรุณโนปัสสาติยขานาติมหาราชาสันติโสปุตตาปิตตาภะโวชนามาปลายทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกัมมุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังราทาตทาตาระโตทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุณปโขกุเวโรอุตลังทิสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทมานาทักสุเวนากาวิสเว เตสัมมาวินาโนทาสาอาคูปดานิกาตสามายากูเทนตุเวเทนตุวิภูตวิโตโตสหตโนกามะเตระโถจะกินยุมันทุนิมันทุจะปะ ปานาโถโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเตโนคารบโลนโลราชานโลสโภ อาคูปสิงโขเจวะติพะลู ลุสิยวันชาสาเตเอเตจะเยจะนาชาโนคันธภาสหตาชุพิโมมานาอภิกาโมกุนังสมิติงวนังอาตคูนาภสานาคาเวสสาระหะตะตังกัมพะตตาคูปยคาสหายาติภิยามุนาทัสถาจะอาคูยะนาคายสันติโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนาคาเลราเชสหสาหารันติทิพาทิชาตาปันติวิสุทธจักขูเวหายสาเทวนะมัจฉปัจจติตาสุปันนาอิติเตสะมานาภรยันตาทานาคาสันวสีสุปันตโนเขมะมะกาสิพุโตสันหาหิวาจหิอุปวะ หายันตานาคาสุปันนาสาสารณมังกังสุ พุทธังสิตาว วชิระหันเทนะสุสามุทังอสุราสิตา ทโววาสวัสเตมิวันโต ยชัสสิโนกาลกัญชามหาคิยาสุราทวะเวนเตเปปะจิตติสุจิตะมหาทาโลนมุจิสหสกันจะภาลิปุตตานังสเพเวโรจมานกาสนิตาบลิงเสนังโอกัปพัทธอุปาคมุงสมัยโยธานิพันทันเตวิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยอัตถมังวรุณาวรุณาเทวาโสโมยสาหามิวารุณาอิกาอาคูเทวาสันติโนสเสเทสาทากายาสเพนนันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนัทูจะเทวาลาลีจะอัตมาจะ ทุวาทุเวยมาจันทันสูปนิสาเทวาจัตถามาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขันตานิปุรกิตวาอาคูวันทวะอากาวสุนาวสโวเตโส สักโคปาขาปุรินทโวทเถเทกายาสเพนนันตวานิโนทิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติงวนังอัทคู สหภูเทวาจระมัคคิขิวาอินิถาจโรชาจอุปมามุปานิ ภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัตจาจะอเนสกาสุริยสุริยาอาคูอาคูสาวาวาสวะเนสิโนทเสเทเสทากายาสเพนนันตวนิธิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติงวนัง สมานาสหาสมนามนุสามนุสาสมตานิกาอาคูอาคูอมโนบาทุติกาอาคูหาโยเทวาเยจโลหิสวนิโนปลามามหาปรกา กาอาคูเทวาสันติโนเทเททากายาสเพนนันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกัมมุนังสมิติวนัง สุขุมามหากุณาอนุคาอาคูเวคณสาสหโอตานาโกปาอาคูเทวาวิวกัตนาธรรมามันตามหาริกาชาวิสยายสันติโนอนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเถเทธนากายังสเพนันนันตวันนิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกัมมุนังสมิติวนัง เขมิยาติตายามากัตถกาจะยสันติโน ลัมพิตากาลามะเสทถาโชตินามาอัตตวานิวารติโนอากัวตกาปรมิติตาทเถเทสันทากายาสเพนนันตวันนิโนจิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงวนังสมิติวนัง ทเถเทเทวานักายาสเพนนันตนินามันเยวะอาคันชุงเยยัญเยสติตถาสหาปยุดาอิวนาอิรังโอถาตินะนามาสวังทะเคโมขะตะลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุรมาปะมัตโตจะบุญมาอิติ มัตโตสหสันนังกุมาโลกิโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสภามะโลกานังมหาวิติอุปัญญโยจุติโมวิสกยโมจะสันติโนทเถเทอิตลาอาคูปะเกวะสะวันติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปะละวิตโตเตกสเพอภิกันเตสินเทเทเวสมเกมนัสเสนาภิกันตาปัสสะกตมัตติยาอริกาทะปันทะทะลาเคนะพัทมันตุโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิตะโกนิจังอิทิคัตถมหาเสโนกันทะเสนะ เปเสยิปานินาตลามัทะทะกังสวาเวลามังคถาวัตุโกเมโขทนะยันโตสุวิชุโกตถาตตาโสปัจจุวัติติสุทักกัญโยทัจสารวเสตะตะพังอภิยายะวิวกิตวาจักขุมาตโตมะยังเดติตถาตวเคระเนรเตมาสาเนกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัปปะวะละกุงสวาพุทธศาสนังวิตาลกิอิปะขมุงเนสังโลมปิยยุงสเพวิจานังคมาพิจยายติโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ